สวัสดีครับผมปอปิยพันธ์แสนกล้านะครับอายุ32ปีครับ ดีใจมากที่ได้เข้าร่วมในส่วนของ Shock Stand Up Story ครั้งที่1นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยให้กำลังใจและก็ส่งแรงใจให้ผมด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ เรื่องของผมเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก10กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมเองก็เป็นนักเรียนจากบ้านนอกนะพูดง่ายๆก็คือ ต้องเข้าไปเรียนในตัวอำเภอในตัวจังหวัดนะครับ ซึ่งบ้านของเรานี่จะห่างจาก ตัวอำเภอ ประมาณสัก20กว่ากิโลนะครับ ทีนี้ผมกับน้องชายก็กิจวัตรประจำวันของเราก็ ตอนเด็กๆนี่เราจะขึ้นรถรับส่งนะครับจะมีรถรับส่งไปรับไปส่งเราถึงบ้าน พอตอนที่เราโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วอายุ17ปีตอนนั้นผมเรียนอยู่ม.5 ส่วนน้องชายของผมเนี่ย เรียนอยู่ม.3 อายุ15ปีนะครับ ก็อาจจะนอนตื่นสายบ้างดูทีวีดึกบ้างเกเรบ้างอะไรประมาณนี้ฮะ บางวันเราตื่นไม่ทันทีนี้ไม่มีรถที่จะเข้าไป เรียน นะเราต้องเอารถจักรยานยนต์ไปเองครับก็กิจวัตรจะเป็นอย่างนี้ถ้าวันไหนไปไม่ทันเราก็จะเอารถจักรยานยนต์ไปเองนะครับ วันหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นก่อนวันสุนทรภู่1วันนะครับ ก็ผมเนี่ยติดกิจกรรม วันนั้นเราเอารถมอเตอร์ไซค์ไปกันนะครับ ก็บอกไอ้น้องชายเฮ้ยตอนเย็นเนี่ยอู น้องชายชื่ออูนะครับกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่ตามไปเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ตามไปทีหลังก็ ซ้อมละครเวทีกันอยู่ครับตอนนั้นผมเป็นพระอภัยมณีนะครับ เรื่องสุนทรภู่ก็เราก็ซ้อมละครเวทีไปสัก2 ทุ่มกว่าๆทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเอ้ยเคลียร์เว้ยกับพวกเพื่อนฝูงนะฮะ ก็เดี๋ยวแยกย้ายกลับบ้านเราบ้านไกลสุดฮะ ขับรถกลับบ้านไปด้วยความที่หิวด้วยระหว่างทางไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ทางเปลี่ยวมากนะครับ ไปถึงบ้าน กำลังจะเดินเข้าบ้านเลยไปที่ครัวฮะหิวและก็เหนื่อยมาก ทีนี้เสียงของแม่บอกว่าเฮ้ยปอสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปตามน้องดิน้องกลับมาบ้านแล้วตอนเย็นเนี่ย เห็นบอกว่าไปเล่นดนตรีเอากระเป๋าวางปุ๊บไปเล่นดนตรี ทีนี้ผมก็ด้วยความที่โมโหเนี่ยหิว โอ้แม่กินข้าวก่อนได้ไหมแม่บอกเดี๋ยว รอกินพร้อมกันแล้วกันไปตามมาก่อนกึ่งบังคับครับคือหมู่บ้านของเราจะใหญ่มากฮะผมไม่ทราบ ว่าน้องเนี่ยไปอยู่ตรงไหนกลุ่มเพื่อนฝูงก็เยอะเหมือนกันและกลุ่มคนเล่นดนตรีโฟล์กซองนะตอนนั้นฮะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มันจะแบ่งเป็นคุ้มทิศเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกผมก็ไปหมดแล้วเหนือใต้ไปแล้วตะวันออกไปแล้วเหลือตะวันตกฮะ ทีนี้เราก็ขับรถเข้าไปเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปตามหาน้องนะครับ ก็เหตุการณ์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นบ่นไปตลอดทางเลยทั้งหิว เฮ้ยไปไหนวะ กูโคตรหิวเลยเหนื่อยเว้ยอะไรประมาณนี้ก็ขับไปจนไปถึงร้านค้า ก็เลยถามเจ๊เจ้าของร้านว่า โทษนะครับเจ๊เห็นอู่น้องชายผมมาเล่นดนตรีแถวนี้ไหมซ้อมโฟกซองอยู่หรือเปล่าเจ๊บอกว่าเฮ้ย นี่เพิ่งออกไปประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง ลองไปตามหาดูแถววัด เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นมันจะมีงานวัดอยู่ฮะเป็นพิธีการทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าไปตามที่วัด ก็ไปถามหลวงพี่ เด็กวัดที่รู้จักกันที่สนิทกันที่พอจะรู้จักน้องชายผมก็ไม่มีใครเห็นฮะ ก็เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วหิวแล้ว กลับบ้าน ตัดสินใจขับรถกลับบ้านไปเลยระหว่างทาง เอะใจได้ว่าเฮ้ย หรือว่าน้องชายเราไปโทรศัพท์หาเพื่อนวะ ก็เลยขับไปที่ตู้โทรศัพท์ซึ่งหมู่บ้านของผมจะมีตู้โทรศัพท์แค่ตู้เดียวนะครับ ผมก็ขับเข้าไปถึงปากทางเข้า มันจะเป็นบ้านกำนันฮะทางเข้าตู้โทรศัพท์ตามบ้านนอกจะอยู่ตามบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านกำนัน มันจะเป็นทางเล็กเข้าไปถ้าผมขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปตู้โทรศัพท์นี่ต้องด้นถอยหลังแน่นอน ทีนี้ตัดสินใจว่าไม่เข้าไปแล้วกัน เราจะใช้ไฟรถของเราเนี่ยส่องไป ที่ตู้โทรศัพท์ ทีนี้ขับไปถึงหน้าปากทางผมก็ตัดสินใจอ่ะ ส่องไปดูหน่อยเว้ยส่องไปปุ๊บปุ๊บ เพื่อที่จะให้ไฟแสงสว่างส่องไปตู้โทรศัพท์ก็ไปเจอผู้ชาย3คนครับ คนหนึ่งเนี่ย จะลักษณะเดินเหมือนเดินจงกรมรอบตู้โทรศัพท์ นั่นคือคนแรก คนที่สอง ยืนยันตู้โทรศัพท์ไว้งี้ ส่วนคนที่สามนั้นยืนกอดอกหันหน้ามาทางผม ซึ่งมันแปลก เวลาเราส่องไฟถ้าเป็นคนธรรมดาอะไรมากระทบตาต้องมองมาแล้วแต่ทุกคนยังทำกิจกรรมเหมือนเดิมเลยครับไม่หันมามองอะไรผมเลยผมก็ตัดสินใจตะโกนถามไป ขอโทษนะครับพี่ มีใครอยู่ในตู้โทรศัพท์ไหม ก็เงียบครับ ไอเราเห็นท่าไม่ดีแล้วหรือว่าเราไปกวนเขาวะหรือว่ามีใครอยู่ในตู้โทรศัพท์อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้ก็ถามอีกครั้งหนึ่ง มีใครอยู่ในตู้โทรศัพท์ไหมครับ ไอ้คนยืนกอดอกก็ไม่มี ผมก็ท่าไม่ดีแล้วสงสัยแบบว่า ถามอีกมีเรื่องแน่นอนอาจจะมีปัญหา ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์อ่ะกลับบ้านไม่เจอก็ไม่เจอป่านนี้น้องคงกลับบ้านนั่นแหละ ระหว่างที่เลี้ยวมอเตอร์ไซค์กลับไปนั่นเองครับข้างหลัง ปั้งปั้งปั้ง มันเหมือนมีคนมากระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วรถผมโยกเนี่ยโยกโยกโยกเฮ้ยอะไรวะ ผมก็ตั้งขาตั้งปุ๊บมอง ลองบิดดูเอ๊ะเครื่องเป็นไงบ้างก็โอเคปกติฮะก็เลยใส่เกียร์ ขับรถไปตามปกติ แต่มันยังโยกอยู่นะครับ ปึ๊ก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 สักพักได้ยินเสียงด้านหลังขี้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  ขี้ขี้ขี้ประมาณนี้ฮะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยคนหาปลา ประมาณนี้ครับก็ มันยังไม่หยุดครับรถก็ยังสั่นเหมือนเดิม ทีนี้เปลี่ยนจากเสียงขี้ขี้ขี้เป็นเสียง หูซ้าย หูขวา พูดจะร้องไห้ครับ แล้วก็สักพักเป็นเสียงประสาน ผมไม่รู้ทำไงขนลุกสู้ไปหมดเลยไอ้ข้างหลังก็สั่นปึ๊ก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 เหลืออีกประมาณไม่ถึงโลจะถึงบ้านแล้วครับ ก็ ขับรถไปเรื่อยประคองรถรถยังสั่นอยู่นะฮะ ด้วยความที่กลัวก็ กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำอะไรกลัวแล้วกลัวแล้วยอมแล้วยอมแล้ว แต่ยังไม่หยุดครับ เสียงข้างซ้ายมาอีก มึงเห็นกูไหม มึงได้ยินกูไหมผมมองกระจกรถหลัง ไม่เห็นใครครับรถก็ยังสั่นอยู่ ทีนี้ผมไม่รู้จะทำไงกลัวแล้วกลัวแล้วขับรถไปถึงหน้าบ้านครับ ก็ จอดรถ แต่ตัวสั่นอยู่อย่างเงี้ยลงจากรถไม่ได้ครับ ตัวยังสั่นอยู่เสียงข้างหลังกิ๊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  แม่ตากผ้าอยู่หลังอยู่บนระเบียงบ้าน เฮ้ยปอ มึงพาน้องชายกับเพื่อนมึงอะไปกินข้าวไปแม่เตรียมไว้นานแล้ว ซึ่งผมมาคนเดียว เราก็นั่งอยู่บนรถครับเราไม่รู้จะทำยังไง นั่งตัวสั่นอยู่บนรถ แม่ก็ตะโกนมาอีกรอบหนึ่งเร็ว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 เสียเวลาดึกแล้ว ทีนี้ผมก็ รวบรวมสติครับครั้งสุดท้ายแล้วสตันอยู่หลายวิเหมือนกันครับ ผมก็ตะโกนไม่ออกครับ แม่มาคนเดียวประมาณนี้ครับแม่มาคนเดียว แม่ก็หันมามองอีกรอบหนึ่งแม่ก็ไม่เจอใครจากลักษณะสายตาของแม่น่าจะไม่เจอใครแม่ก็เลยทิ้งผ้าวิ่งมาหาผมปุ๊บเปิดประตูปั้งดึงผมเข้าบ้าน ทีนี้บอกว่าไปกินข้าวไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปกินข้าว ยังขนลุกอยู่นะครับ ผมก็นั่งอยู่สักพักหนึ่งแม่ก็ปลอบสักพักหนึ่ง ทีนี้ ยังไม่จบครับ ปัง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  เสียงเคาะประตูหน้าบ้านครับ น้องชายเรียกไอ้ปอเปิดประตูกูด้วย เฮ้ยไอ้อูเปล่าวะเออกูเองเปิดประตูมาวิ่งเข้ามาปุ๊บ มันมากับมึงไหม มันมากับมึงไหม ไอ้เรางงใครวะ ก็ไอ้สองคนมากับมึงไหมที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์มากับมึงอะ แล้วผมงงว่าเขารู้ได้ไงว่ามากับผม เดี๋ยวจะเล่าสรุปย้อนกลับไปน้องชายเล่าให้ฟังนะครับเวลาเหลือน้อยแล้ว จริงเรื่องผมยาวมาก น้องชายบอกว่า จริงๆแล้วเขาไปคุยโทรศัพท์อยู่ในตู้ครับ แล้วก็คุยได้สักพักหนึ่งเสร็จแล้วกำลังจะออกมาก็เจอผู้ชาย3คนทำกิจวัตรอย่างที่ผมเล่าไปนะครับ เสร็จแล้ว พยายามจะผลักออกพี่ครับ ผมขอออกจากตู้โทรศัพท์ได้ไหมนึกว่าวัยรุ่นมาหาเรื่องครับ ก็พยายามขอ 2-3 รอบ สุดท้ายมองไปไม่มีขา3คนไม่มีขามันก็นั่งตัวสั่นอยู่ในตู้โทรศัพท์เหงื่อแตก นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ทันใดนั้นเอง แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ผมส่องเข้ามาในตู้โทรศัพท์ เขาเลยได้ลืมตามองว่าเฮ้ย ไอ้ปอมานี่หว่า ทีนี้ลุกขึ้นมาพังตู้โทรศัพท์ปัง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 ไอ้ปอช่วยกูด้วยไอ้ปอช่วยกูด้วย น้องชายผมพยายามพังตู้โทรศัพท์อยู่แบบนั้น แต่ พังยังไงก็พังไม่ได้ครับ แล้วจนผมเลี้ยวรถกลับไปไอ้สองคน คนที่เดินจงกรมกับคนที่ยืนกอดอกวิ่งไปกระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ผม นั่นคือภาพที่เขาเห็น และหลังจากนั้น น้องผมก็เหมือนเดิม นะโมตัสสะนะโมตัสสะอยู่ในตู้แล้วก็พยายามทุบโดยที่ไม่มอง จนในที่สุดลืมตามาอีกทีหนึ่ง คนที่ยืนยันตู้นั้นหายไปแล้วนะฮะ ก็ น้องชายก็เลยวิ่งตามไปที่บ้าน แล้วก็ไปเคาะประตู แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับผมฟัง ก็ นี่คือเรื่องราวที่ผมประสบพบเจอกับน้องชายฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในสถานที่เดียวกันแต่ว่า มุมมองของเราที่เห็นต่างกันผมเห็นแค่ผู้ชาย3คนกับได้ยินเสียงแต่ว่าน้องชายผมเนี่ยเห็นผู้ชาย2คนกระโดดขึ้นรถมากับผมด้วย ก็เรื่องราวของผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะหนุ่มแดนไกลนะสุรินทร์นะน้องปอนนะครับเรื่องสุดท้าย
ขอบคุณครับ
ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะโอ้ยลุ้นนะ
ครับ
แล้วก็ตื่นเต้นนะ
น่ากลัวพี่ป๋อง
ครับวันนี้
ครับ
เดินมาคนเดียวเลยเดินทางมาคนเดียวเลย
อ๋อมาคนเดียวครับผม
เราไปพักที่ไหนเนี่ย
อ๋อพัก หอพักเพื่อนแถวๆห้วยขวางครับครับ
แถวๆนี้นะอ๋อมีเพื่อนอยู่แถวนี้นะไม่ไกลมากเอาละฮะพี่โก้พริ้วฮะปิดท้ายคอมเมนต์กันหน่อยกับหนุ่มสุรินทร์ของเราครับ
ครับ
โอ้มาไกลด้วย นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องโอเคนะครับ ส่วนอาจจะมีนิดหน่อยแต่ว่าเป็นสไตล์เขาแหละนะครับ อย่างอาจจะมีเสียง อะไรเงี้ย ผมไม่ติดนะผมไม่ติดนะ
ครับ
แต่ว่าภาพโดยรวมโอเคแล้วก็รักษาเวลานะครับ แต่ว่าพี่คิดว่าไอ้ช่วงท้ายอาจจะสรุปแบบมันสั้นมาแต่ถามว่าผมไม่อยากรู้นะ ผมติดประเด็นเดียว
ครับ
ผมอยากรู้ไอ้3คนน่ะ มันเป็นใคร
คืออย่างนี้จะเล่าต่ออีกนิดหนึ่งเพราะด้วยเวลาด้วยครับจริงจริงแล้วมีเสียงเคาะประตูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากน้องมาเคาะประตูเล่าเหตุการณ์ตรงไว้ฝั่งเนี่ยพี่ป๋องจะมีเสียงเคาะประตูอีกรอบหนึ่งคือเสียงพ่อผมเองครับ
อ๋อ
พ่อออกไปหาปลา
ครับ
แล้วเคาะประตูเข้ามาพวกผมไม่เปิด ก็เคาะอยู่งั้นจนในที่สุดเปิดเข้าบ้านไปก็โวยวายว่าเอ้ยทำไมพวกเองไม่เปิดประตูให้พ่อ ก็แกก็โมโหแล้วบอกไอ้คนหน้าบ้านสองคนมึงไปไล่มันไป
ครับ
ยังอยู่หน้าบ้านครับพี่
แสดงว่าพ่อก็เจอ
พ่อเจอเหมือนกันครับ
เราก็เจอน้องก็เจอ
ใช่ครับ
และที่พี่โก้ถามนะคิดว่า3คนนี้ถ้าสรุปคิดว่าเป็นใครอ่ะ
อ๋อหลังจากนั้นเราไปทำบุญทั้งบ้านเลยครับพ่อแม่ก็เจอผมเจอพ่อก็เจอน้องชายก็เจอ
ครับ
ก็ ถามหลวงพ่อหลวงพี่ฮะรวมถึงทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่มีใครทราบครับก็ได้แต่เดาว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีครับ
ครับ
ครับ
สัมภเวสีที่อาจจะอยู่แถวนั้นพี่โก้
ครับ
นะครับครบไหมครับพี่โก้
โอเคครับ
อ่ะนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องปอด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ